สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับรายการเล่นเพลงเก่านะครับ วันนี้จะมาในเพลงไม่เอาคืนของดัง พันกร จากอัลบั้มชุดแรกดังนะครับ ก็จัดมาหน่อย ตึง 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 อ่า นั่งตัง ตี ดิง ตึก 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 ตี ดี ดิง ตึก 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 ตี ดี ดิง เอ เอ ดี ดิง ตึง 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 อยากให้รับรู้ เมื่อเธอจะทิ้งฉันไป คงไม่เป็นไร หากเธอนั้นคิดมาดี แต่จะขอไว้ ว่าใจที่เคยให้เธอ อย่าทิ้งได้ไหม ถึงเธอจะไม่ต้องการ ใจฉันที่ให้เธอ มันจะเป็นของเธอและฉัน อยากให้เธอเก็บไว้ แต่ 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 ตึกตัก ตึกตัก ตึก ตึกตัก ตึกตัก ให้มันจมลงไปสุดใจ ปล่อยไว้ไม่ต้องดูแล แค่นี้ก็คงเพียงพอกับใจฉัน ปล่อยให้จมลงไปสุดใจ ถ้าเธอนั้นไม่รักกัน ก็ปล่อยให้จมอยู่ตรงนั้น ดิ่งดิ่ง ไม่เอาคืน ตึงตึงตึง ตึกตักตึกตึกเดดิง ตึกตึก แอง ตึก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  แอง เอ เอ ดี ดิง ดังดังดัง สิ่งที่ฉันรู้ คือรักแต่เธอทุกวัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหลือค่าอะไร แต่สักวันหนึ่ง ถ้าเธอต้องการเมื่อใด ลองค้นให้ลึก ฉันยังอยู่และเหมือนเดิม ใจฉันที่ให้เธอ มันจะเป็นของเธอและฉัน อยากให้เธอเก็บไว้ แต่ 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 เย่ ตักตึกตึกตักตึกตึกตักตึกตัก ให้มันจมลงไปสุดใจ ปล่อยไว้ไม่ต้องดูแล แค่นี้ก็คงเพียงพอกับใจฉัน ปล่อยให้จมลงไปสุดใจ ถ้าเธอนั้นไม่รักกัน ก็ปล่อยให้จมอยู่ตรงนั้นเอง ไม่เอาคืน เอว ดึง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  เอว เอว เด็ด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  อีด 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 ตี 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 อา ดัง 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 ตึก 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 ใจฉันที่ให้เธอ มันจะเป็นของเธอและฉัน อยากให้เธอเก็บไว้ แดด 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 ตึกตัก ตึกตึกตัก ตึกตึกตัก ตึกตัก ให้มันจมลงไปสุดใจ ปล่อยไว้ไม่ต้องดูแล แค่นี้ก็คงเพียงพอกับใจฉัน ปล่อยให้จมลงไปสุดใจ ถ้าเธอนั้นไม่รักกัน ก็ปล่อยให้จมอยู่ตรงนั้นเอง ไม่เอาคืน เอง ตัก